สวัสดีครับ มาพบกันในตอนที่ สิบ นะครับสำหรับ TSD Tips and Tricks นะครับ เทคนิคการใช้ Tekla Structural Designer นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในในหัวข้อการทำ Report นะครับจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นคือถ้าเราต้องการเหมือนกับ add รูปใด ๆ ที่อยู่ในโมเดลเราเนี่ยเข้าไปใน report นะครับ โดยที่ใน list ตรงนี้ที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยมันไม่มีนะครับ อย่างเช่นอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าผมไปที่ชั้นชั้นเจ็ดนะครับชั้นเจ็ดอ่าผมอยากได้ตัวที่เป็นการคำนวณ ผลการคำนวณ as require นะครับ ก็คือผมคลิกที่ as require ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหมวดการคำนวณเป็น F E chest down นะครับ แล้วก็เลือก load combination เป็น หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผมได้ contour ที่เป็น as require หรือพื้นที่เหล็กนะครับ พื้นที่เหล็กเสริมที่มันต้องการ อันนี้คือ x bottom นะครับ สมมุติผมอยากได้ x top ที่หัวเสาอย่างนี้ เหล็กบนที่หัวเสานะครับ ผมได้ contour รูปนี้ แต่ถ้าผมมีตัว slab patch อยู่ แล้วมันมาขวางตัว contour นะครับ ผมก็ไปปิดก่อนที่ scene content แล้วก็เลือก slab patch ตัวนี้ เอาติ๊กถูกออกนะครับ มันจะเหลือแต่ contour ตามสีนี้นะครับ ว่าพื้นเนี่ยต้องการเหล็กเสริมกี่ตารางเซนนะครับต่อเมตรนะครับ หน่วยนี้เราเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ใน option นะครับทีนี้เราจะเอาไอ้รูปนี้ไปโชว์ในรายการคำนวณยังไง เพราะว่าใน report เนี่ย ในโมเดล report ตัวนี้มันไม่มีอยู่ใน list นะครับ ตัว as require ไม่มีอยู่ใน list ไม่ว่าจะเป็นตัว analysis diagram ทู ดี เนี่ย มันมีแต่ moment นะครับ มันมี deflection นะครับ มันไม่มี as require หรือว่าจะเป็นตัว analysis ตัวนี้มันก็ไม่มี as require อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นทางแก้คือผมต้องใช้การ capture หน้าจอตรงนี้ แต่เมื่อก่อนที่เราจะมีฟีเจอร์นี้เราต้อง capture เองใช่ไหมครับ กดคลิกขวาแล้วก็เลือก save screenshot เป็นไฟล์รูปภาพ ไปแปะใน Word หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เรามีวิธีง่ายกว่านั้นคือเรา save view ตัวนี้ไว้นะครับ เป็น save view ตัวนี้เป็น configuration นะครับ คลิกที่คำสั่ง save view configuration ตัวนี้ คลิกเลยนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อ view ของเรา อย่างเช่นตัวนี้อ่าเราเป็นอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตัวนี้เราเป็น as require เหล็กบน x top ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็คลิกขวา save view configuration แล้วก็ตั้งชื่อ as require นะครับ อันนี้เป็น x top นะครับ โอเค ทีนี้อยากได้ตัวที่เป็น y top ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น y top ครับ แล้วก็คลิกขวา save view configuration นะครับ as require y top นะครับ ตัวนี้สองวิวแล้ว ต่อไปเป็นเหล็กล่างบ้าง เอาแกน x นะครับ x bottom ก็ save view configuration as require เป็น x bottom นะครับ อันสุดท้ายเป็น y bottom นะครับ ผมก็คลิกขวา save view configuration as require y bottom แบบนี้นะครับสี่แกน ทีนี้ไอ view เมื่อสักครู่เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ มันไปอยู่ใน home นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ manage view configuration อ่าสี่ view ที่ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติผมปิดอ่าเดี๋ยวนะ สมมุติผมปิด view นี้ไปนะครับ แล้วผมไปที่ manage view configuration นะครับ ผมอยากได้ view ที่เป็น as require x bottom นะครับ ผมเลือก open view เลย มันจะเปิด view นั้นขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เราสามารถเก็บ view ที่เราต้องการ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องทำ report ก็ได้ สมมติเราเรา save view อะไรก็ตามที่เราต้องการไว้เนี่ย เรามาคลิกตรงนี้แล้วเปิด open view ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเอา view ตัวนั้นมาทำใน report นะครับ เราก็สร้าง report ก่อน เราไปที่แท็บ report เลือก model report นะครับ แล้วก็สร้าง report ขึ้นมาใหม่เป็น add ก่อน สมมุติผมอยากได้เป็น report as require นะครับ คือ report อันใหม่เลย แล้วผมกด active นะครับ ยังว่างอยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ในช่องนี้ยังว่างอยู่นะครับ ผมก็เอาวิวตัวนี้มา หนึ่งตัวนะครับ แล้วผมก็คลิกขวาเลือก setting view แรกเอา view อะไรก็ x top นะครับ สมมุติว่า x top ก็เลือกตัวนี้ x top แล้วก็โอเค เสร็จแล้วเอามาอีกวิวหนึ่งเป็น y top ใช่ไหมครับ ก็ setting แล้วก็เลือก y top โอเค ทำเหมือนเดิมครับ กับเหล็กล่าง ตัวนี้ setting เป็น x bottom แล้วก็ view ลากเข้ามานะครับ setting y bottom มีสี่ view ใช่ไหมครับ แล้วก็โอเค เสร็จแล้วมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ as require แล้วนะครับ กด show report เลย มันก็ generate นะครับ ตัว contour มาให้เราแบบนี้เลยสวยงามนะครับ ไม่ต้องไป cap รูปแล้วก็ไปแปะใน Word หรือใน Excel นะครับ ก็มารวมอยู่ใน report เล่มเดียวกันนี้เลยนะครับ โอเค ก็หวังว่าตัว View Configuration เนี่ยจะมีประโยชน์กับ ทุกท่านที่ทำพวก report หรือว่า Save View เก็บไว้ใช้ในอนาคตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ